ไอ้แบงค์เบิ่งปลาใหญ่แบงค์
นี่
นี่ ค่อยๆได้พลาดตกเลย ค่อยแล่นค่อยแล่น ค่อยแล่นค่อยแล่นสิมื่น
บ่มี
เด้ปลาใหญ่ โอ้ยังใหญ่เลยนี่
ได้ นี่นะ
ใหญ่เติบอยู่
เป็นขุมมันเป็นขุมน้ำเลิกเด้อนี่เด้อ
พลาดเลยนะ
มันบ่ได้ตื้นในตัวนี้มันเป็นขุม
ไปอินเดียเลย
เพิ่งเด็กแว้นประจำบ้าน
ไปขี่ซ่อมไปอินเดียเลย
เด็กแว้นประจำบ้านนี่
ไป
ค่อยๆไปบักแบงอู้ห้าวแน่มึงนี่เนาะน้อยๆขายบ่ถึงรถ โอ้ ฟันบรามัน ไปแน่ไปแน่ไปแน่ โอ้ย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 
ก็ยันโง่
บ่มีแฟนจักคนก็
สอง
บ่มีแฟนสองคน
อ่ะ
ชื่อหยังเนี่ย
บ่บอก
มาด
บ่แม่น
คันว่า
บ่แม่น เออแม่นว่า
บ่เลือกได้งามเลือกได้เนาะ ปีหน้ามาดู
ฮะ
ปีหน้ามาพี่บ่เลือกได้แม่นบ่
เออ
คนสวยเลือกได้แม่นบ่
เอาลงไปฟัง
แบงค์มีแฟนจักคนบักแบงค์นี่
ม .7
บ่มี
บ่มี
ม.7เด้อม.7
บ่มีเป็นบ้า
สบายทุกคนสบายดีเนาะ พบกับบ่าวโน็ดวิถีบ้านเฮาวันนี้มาเลาะแคมของ วิถีบ้านไอ้แบงค์นี่บ้านท่าแขกบ่แบงค์
บ้านท่าแขกเมืองหาด
เมืองหาดทรายฟอง
ว้าว
นครหลวงเวียงจันทน์
งู
ใช้งู
บ่มีเด็ก
กี่ตัวเป็นหลาย
เดี๋ยว
มาเบิ่งกับเจ้าไหลมองแคมของพี่น้องบรรยากาศยามแลง
น้ำ
ว้า
ค่ำค่อยยามแลงตะเวนตกดินคนกำลังแดงๆเลย
ว ไอ้โน้ตงูเขียว
โอ้ก็จะดังไฟอย่างน่ะ
ไอ้โน้ตงูเขียวนี่
งูเขียวใช้งูเขียว
นี่ งูเขียว
มันก็ตัวเป็นแต่น้อยแท้นี่ มีแฟนสองคนบุนะ
อ่า
น้อยๆมีแฟนฮอดสองคน
ไฟป่า
เออเตอะ
ไฟป่า
เบิ่งดูเสื้อนี่นี่ อ่านดูเสื้อฮะ
บ่ฮู้
ไอ้แบงค์อ่านบ้านฟังหน่อยแบงค์อ่านดูฮะ
พลังใบ
พลังใบ บ้าเตอะใบยังใบซา
บักทำ
ใบกระท่อม
ไอ้โน้ต
แบงค์
จักสีซาจัก
ลงไป
แบงค์เคยกินท่อมป่ะ
บ่
เฮ้ย
หลังบ้านมี
บ่เคยเหรอ
เออ
ตัวแค่นี้กินท่อมเลยเหรอ อ้าวสมมาเบิ่งโอ้บรรยากาศยามแลง ฝั่งโน้นไปฝั่งไทยนะจะเป็นจังหวัดหนองคาย
เฮ้ยอย่างหาแบง
ฝั่งพุ่นเป็นหนองคาย
แบง
นี่ก็ขี่เรือหางยาวมา
เฮ้ยปัดพญานาคนี่
ใช่พญานาค
หน้าพญานางกับตัวไม่
อ๋อ เรือ
นี่แพ
น้ำ
ไอ้แบงค์แพแบงค์นี่
แกกับเจ้า
โอเพแก้ว
แพพี่มีแพพี่น้องครับบ่ สิขอกระเจ้าพวกคุณเนาะ
เออ
มึงน่าเอาเบ็ดมาตึงดินเนาะ
เออ นี่เป็น
มันกระเจ้าขี้หางยาวขึ้นมา
อันนี้แพ้แก้วแบงอันนี้แพ้ไอ้แก้ว
น้ำพองแห้งเนาะแห้งหลายเนาะ
บ่แม่น
มี
แพ้พอดี
แพ้พอเรา
บ่แม่นเป็นบ้า
เอ้า
บ่ฮู้หยังจะเว้า
แพ้ไอ้แก้วอีใส่ละ
แฟนซื้ออย่างแน่
บ่ว่า
บ่มีแฟนซื้ออย่างแน่
บ่ว่า
ซื้อบักขี้ซื้อมาดโอ้บักมาดบักขี้มาดเนาะ
โมเมน
บักขี้มาดเนาะบักมาด
ลองถามไอ้แบงเบอร์โลก
ไอ้แบงค์ซื้ออย่างแบงค์แฟนน้องบัวซื้ออย่าง
บ่ฮู้
ได้ปลาหลายบ่น่ะ ได้ปลาหลายบ่
ได้ปลาอะไรบ้าง
บ่ได้ยิน ดึกแล้วมีเจ็บหัว
เออแบง อันนี้
โอ้ตะเวนค่ำคอยยามแลง ไปเบิ่งปลาด้วยแบงค์ไปเบิ่งปลาเจ้าดู ไปลงพูไปเบิ่งปลาไปเบิ่งปลา ไปเบิ่งปลาไปย่างเบิ่งปลา เบิ่งไปเบิ่งไปได้ไหม
เรียกเขาทางกับมือ
ลงได้บ่นี่
ได้
ไปค่อยค่อย
คอยโดดลงแล้วแหละ
ไปเบิ่งปลาก่อน
นี่ไง
ไปเบิ่งเจ้าเราได้ปลาหลายบ่ อย่างเบิ่งสายไฟมีครบนี่สายไฟลงมานี่ แล้วก็ตั้งแคมปิ้งใส่ไฟโอ้คักๆเนื้อหางยาว จุดนี้ก็เจ้าก็เปียกันออกส่วนเปียกันออก คิวไปคิวมันเนาะออกตามคิวได้บ่ได้ออกซ้ำกันได้ เปียกันไปหาปลา ไปเบิ่งดู
ว่าไปวานนี่
เบิ่งปลาดู
แต่กูอยู่เหนือปากบุงที่
โอ้ได้หลายบ่ปลา
ปลาสองสามตัว
โอ้ตัวใหญ่อยู่เนาะ ตัวใหญ่เติบ มองจากเส้นมองห่าง6เส้นหรอ7เส้นหรอนี่
มอง80
8เส้นหรอนะ นี่บ่เบิ่งปลานี่บ่ บ่บา ไอ้แบงค์เบิ่งปลาใหญ่ไอ้แบงค์
มีเหรอ
นี่ ค่อยๆได้พลาดตกเลย ค่อยเล่นค่อยเล่น ค่อยเล่นค่อยเล่นสิมื่น
บ่มี
เด้ปลาใหญ่ ตัวใหญ่ๆเลยนี่
ไง นี่นะ
ใหญ่เติบดิ
อุ้ย
เป็นขุมนั่นเป็นขุมน้ำเลิกเด้อดิเด้อ
ลอยพลาดลงนะ
มันบอยตื้นในตัวนี้มันเป็นขุมเป็นหลุมลงไปอย่างนั้น
นี่ผมเป็นมองเก่า
เดี๋ยวให้พลาดลงฮะ
นี่
เมียงฮะ
หอย
ไว้กับกี้
หอยกับกี้ หมีกับก้อย ไอ้รถกระดูก
ใส่กระดูกอย่าง กระดูกอะไร ต่อไหมกระดูกใส่
เอากระดูก
เนียน ไม่
แม่จะจับ เขาไม่ได้จับอย่างเด้อ
นี่กำลังพลิกปลา
ได้ปลาหลายปะ
ปลาสะแงงก่อนนะ
ไม่รู้
ปลาสะแงง ระวังมือตกมือตก โอ้โหเล่งอย่างง่าย
ปลาคอใหญ่มาเร็วปลาคอใหญ่มาเร็ว บอกไปที่ ไอ้แบงค์เล่นขับเนาะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ทำอะไรเด็กๆทำอะไร
คือไม่เห็นได้เลยเอาขาขึ้นไว้ นี่เห็นปะ เห็นปะ
ตีนติดตุ่มเอาตุ่มดูด
ผมดูดเห็นว่าเอาไหมไหม เฮ้ย
แบงค์ตีลังกาเป็นปะ
เป็น
ไอ้น้อง
ย่านเปียกคือ
หืม ตุ่มดูดแล้วออกบ่ได้ อ๋อ
เออ
เกือบปดไว้ใส่เกือบนะระวังตกน้ำ
เกือบปวดเลย
อุ้ยไอ้โน็อต เบิ่งอะเดือกขึ้นให้แห้งก่อน
ไอ้โน้ตถามว่าไอ้โน้ตไอ้โน้ต
อ๋อสายดูด
ไอ้โน้ต
เออสายดูด
ไอ้นี่เออ ขอจะนั่ง
สายดูดแล้วจ้ะ
สีซ้ายเต็ม
เอ้ยมันตึกเบ็ดได้บ่แบง
ฮะ
เอาเบ็ดมาชิดนะเฮานะมือพักเวียกนะเสาร์อาทิตย์อะ
อืมแต่ข่อยซ่อมบาทอะ10 โมงคนมา
10 โมงกลางคืน
ตอนเช้า
10 โมงเช้า ไปซ้อมบาสจักโมงตอนแลง
บ่ซ่อมบาทตอนเช้า
ตอนเช้า ว่าจักโมงเลิก
10 โมง
10 โมงเลิกวะ
9 โมงครึ่ง 10 โมง
มื้อละชั่วโมง
ไอ้โน้ตเอามาเลยไอ้โน้ต
ซ่อมแต่7 โมง
อะไรครับ โอ้ยกระเดะเนี่ยกระเดะเด็กน้อยแท้กระเดะพวกกระเดะแบงพวกกระเดะ
ไอ้แรกยังมีแฟน
โอ้
ไอ้โน้ตก็ยังมี
แบงแฟนชื่อหยัง
บ่เคยบ่เคยมี
แบงแฟนชื่อหยัง
บ่เคยมี
เอยตา
ไอ้ตา
เมียน
ไอ้ตาเอาหน้าสุดตรา
บ่เคยมีเด้อ
เบิ่งทีมเตะบาลทีมใดนี่ อาจเบิ่งโรงเรียนหยังนี่
ห้องเรียนของสาอวน
เรียนมสวรรค์
เสียอาร์ตห้องซื่อ
แบงเตะอยู่ตำแหน่งใด
ไอ้โน้ต
กองหน้า
กองหน้า นิ่งเข้าอยู่บ่
บ่กอง บ่กองหน้ากับปีก
นิ่งเข้าอยู่บ่
บ่ฮู้
นิ่งเข้าอยู่บ่
ข้าว
ตอนซ้อมก็ยิงเข้าอยู่บ่
ข้าวเหนียว
เข้าเหนียว
ฮะ
ทีมชาติบ่ฮู้ว่าชาติใด
สาดหน้า
เออ
<laughs> สาดหน้า
ชาติใด
ทีมสาดหน้า เอาไปรอบไปพอแล้วขึ้นไป
เฮ้ยปู ไอ้โน้ตปู
ไปขึ้นไปพอไปล้างตีนล้างตีน
ไอ้โน้ตปู
นางโบล้างตีนนางโบ
ไอ้โน็อตอิหยังนะ
ใส่
เนี่ย
ได้ปู
มันตอแหล
ไปล้างตีนไปขึ้นไปล้างตีน
ได้ปูนะไอ้โน้ต
ไป ไปใส่ต่อ
ล้างตีนขึ้นไปเทิงไป ขี่เลาะไปเบิ่งกับเจ้าปลูกผักอยู่เทิงไป ปลูก
ก็
กับเจ้าปลูกสาลีอย่างนี้เนาะแม่นบ่สาลีกำลังเป็นมากแม่นบ่
ฮะ
สาลีกำลังมากอย่างนี้เนาะ
ขี่ไปเบิ่งแถวนี้
ยามนี้ผักก็เจ้างามไหมยามนี้เนาะผักก็งามนะ
ป้าไป
ท่านผู้ชมไปเลาะเบิ่งผักแล้วก็เบิ่งสาลีอยู่แคมคันคู อยู่นี่เพิ่นจะเฮ็ดคันคูเนาะเวลากันน้ำเวลาน้ำของขึ้น เฮ็ดคันคูกันไว้เพื่อบ่ให้น้ำของล้นมาท่วมบ้านประชาชนเขตริมฝั่งโขงไป
โอ้
ไกลนำทางเฮาไอ้แบงค์บักขี้กระตึก
ไอ้โน็อตแค่ง่ายหนึ่งไอ้โน็อต
เป็นทางกันเหรอ
666ขึ้นได้ป่ะพี่ไปทางเก้าพี่ ไป เจ้านะฮะ
เย็นสบายเย็นสบายสาวนา
เย็นสบายเย็นสบายสาวนา
งัว งัวเป็นฝูงเลยกินเนี่ย
เย็นสบายเย็นสบายสาวนา
เย็นสบายสาวนาเย็นสบายเย็นสบายสาวนา โอ้ ว้าว
ว้าวงัวพันธุ์อะไรบามัน
โอ้
งัวบรามันโตใหญ่ลำบึก
โอ้
โอ้ พันธุ์บรามัน ไปแน่ไปแน่ไปแน่
ขอแค่
โอ้ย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 
ขยันโอ้โอ้อันนี้โอ้โอ้
ตรงนี้เนาะ ออกนี่เนาะ
น้อง
ลงเลย
นี่โอ้ นี่ นี่น้อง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 เต็มสบายชาวนาเด้อ
แล้วปลูกหญ้าให้งัวได้เนาะแปลงเนาะบัวเนาะ
แม่ปลูกเนี่ยอันเลย
ปลูกหญ้าให้งัว
นี่อันนี้ก็ผัก
พักยังนี่บัว
นี่อันนั้นดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้
โอ้ ลงเบิดดอกไม้ลงเบิดดอกไม้ ไปลงเบิดดอกไม้ไป อ๋อลงไปถ่ายรูปดอกไม้ป่ะบัวถ่ายรูปป่ะ โอ้ยแต่แบะตัวใหญ่ ยัง
เขามีแต่รถเขามีแต่รถแต่งหน้าแม่เรา
เออ